ดูกันนะคะว่าคอลลาเจนกระป๋องเียมพูกระป๋องนี้เป็นยังไงนะ,ะวันนี้จะก็จะมารีวิวคะ่ะค่ะกระป๋องที่เราจะได้รับนะคะก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีชิงพลาสติกหุ้มนะคะ <S <S <ๆ>ก็แกะเลยมีฝาปิดอย่างนี้นะคะจะเจอกับฝากระป๋องนมอ่ะป๋องนี้จะเป็นกระป๋องแบบฟูดเกรดนะคะนี่กรเปิดขึ้นมานานี่มีช้อนนะคะจะมี่อยตรงนี้ก็จะมีสิบล็อกด้วยนะคะแล้วก็แกะข้างบนออกมา เป็นคอลลาเจนแบบเพียวเลยดูเนื้อข้างในมันจะเป็นแบบเหมือนนมผงเลยนะคะก็คือแบบว่าบริสุทธิ์มากๆเลยเอ็มใส่สองช้อนเลยละกันเอาให้ดูให้เห็นถึงความเข้มข้นนี่ก็สําหรับตัวนี้นะคะจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีน้ําตาลดูดูดูด,ดูอ้าวนี่เดี๋ยวเทียบกันน้าเปล่าก่อนแม่นี่ยังไม่ได้ผสมกับอันนี้ที่ใส่คอลลาเจนนะคะ มีภาพบรรยากาศของงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์อัมโดคอลลาเจนกันค่ะว่ากระป๋องเีียมพูลนี้ใครเป็นพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ <Okay. S 1> เป็นผู้ชายคนนี้ค่ะพี่โตศักดิ์สิทธิ์เวสุภาพรานี่บรรยากาศอบอุ่นมากเลยก็มาร้องเพลงมีแจกลบเซ็นแล้วก็ภาพพี่โตนะคะพี่โตสุดหล่อถือกระป๋องนี้อยู่บนตึก KPN นั่นเองนะนี่ใหญ่มากด้วยหล่อด้วย นี่นี่นนี่ก็มาดูเทียบกันมันคือน้ำเดียวกันเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถอิ inbox เข้ามาได้ที่ Facebook แฟนเพจนี้ได้เลยนะคะหรือว่าผ่านไลน์ตัวแทนอัมบาโด,ดทั่วประเทศได้เลยคะ่ะเดี๋ยววันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ